ร้านนี้เปียกเยอะนี่ห้ว่า
โอ พี่โอ้ย้อนบรรยากาศคือบ้านเนาะพี่หนึ่งนะ
นี่ปลาโป่ง
เอออันนี้เรียกปลาโป่งไหมพี่หนึ่ง
นี่ไม่ใช่
โอ้ขอท่า
ปลาดอกปลาเลย <laughs> ปลาตุ๊กตา ฝนมันตกมันคนน้อย
อันนี้โยนห่วงไหมพี่
ไง ห่วงเนี่ยขายกระถาง
อ๋อ
กระถางละ100 200
โอ้พี่หนึ่งนี่นะ เสน่ห์ของตลาดดีนะพี่หนึ่งนะ เออ เดี๋ยวพี่หนึ่ง ที่เรากินกันนี่
แต่ อันนี้โอ้ยร้านที่เรากินอยู่มันไอ้นี่ร้านชาวบ้านแบบร้านชาวบ้าน
อ๋อ
เขตก่อสร้างนะเนี่ย ตรงนั้นของกินยิ่งเยอะ ข้างใน นี่ฝนตก
โอ้หลากหลายมากมายหลากหลายอย่าง
โอ้